สวัสดีค่ะ มาตามติดข่าวกันต่อนะคะ ก่อนไปรับชมข่าวสาร ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดทุกคลิปค่ะ
ความคืบหน้าล่าสุด ชัดแล้วเรื่องดีๆของลุงพล จากช่อง YouTube กริดโพสต์ชาแนลท่านได้พูดถึงลุงพลไว้อย่างน่าสนใจมากๆดังนี้ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องซึ่งต่อยอดจากการที่ผมได้ไปที่จำปาดง ไปตามสัญญา คือมีผู้ติดตามครบ 75,000 คน ก็จะไปเยี่ยมลุงพล ก็ได้ไปเสร็จสิ้นไปแล้ว แล้วก็ได้มีโอกาสได้ไปพูดคุยกับลุงพล ในเรื่องของการสร้างองค์ปู่ปาริจิต ความคืบหน้าว่าไปถึงไหน และคาดว่าเมื่อไหร่จะเสร็จ และได้รู้ถึงขั้นตอนกระบวนการในการสร้าง ตอนนี้ก็ทำกันทุกวัน โดยลุงพลเป็นทีมงานในการสร้างด้วย ไปผูกเหล็กเอง ไปทำอะไรเอง ทุกอย่างเองนะครับ ก็เลยจะมาเล่าสู่กันฟัง ในเรื่องที่ผมได้ไปรับรู้มา รู้ถึงความคืบหน้า เมื่อไหร่จะเสร็จ และเสร็จแล้วจะสวยงามขนาดไหน ก่อนที่จะไปพูดถึงองค์ปู่ปาริจิต มาพูดถึงองค์พญานาคที่เรารู้จักกันก่อน องค์พญานาคนั้นมีทั้งหมดอยู่4ตระกูล แต่ละตระกูลก็มีรูปร่างแตกต่างกันไป แต่เรามารู้จักกษัตริย์9องค์ของพญานาคกันดีกว่า ว่าคือใครกันบ้าง องค์ที่1 พญาอนันตนาคราช ซึ่งเป็นพญานาคผู้ที่ยิ่งใหญ่ อยู่เหนือนาคทั้งปวง มากด้วยอำนาจ บารมี และอิทธิฤทธิ์ต่างๆ ถ้าใครชอบสายบู๊ สายลุย ก็ต้องกราบไหว้ บูชาขอพร องค์พญาอนันตนาคราช องค์ที่สอง พญามุจลินนาคราช เป็นพญานาคชั้นสูง มีพลัง อำนาจ อิทธิฤทธิ์เช่นกัน แต่ก็เป็นแบบไฮโซ ชั้นสูง ใครที่ต้องการจะมีชีวิตที่หรูหรา เป็นเซเลบ ก็ไปกราบ ไปไหว้บูชา พญามุจลินนาคราช องค์ที่สาม พญาภุชงค์นาคราช เจ้าวิสุทธิเทวา เป็นพญานาคประจำองค์พระศิวะมหาเทพ องค์ที่สี่พญาศรีสุโธนาคราช เป็นมหาเทพนาคผู้ยิ่งใหญ่ แห่งวังนาคิน คำชะโนด ท่านก็อยู่ในสายโชคลาภเสี่ยงดวง คนที่ชอบในเรื่องราวแบบนี้ ก็ไปกราบไหว้พญาศรีสุโธนาคราช องค์ที่ห้าพญาศรีสัตตนาคราช ท่านเป็นกษัตริย์ของนาคราช อยู่ฝั่งลาว คนลาวก็จะนับถือ องค์ที่หกพญาเพชรพัชรนาคราช หรือฉายาพญาเกล็ดแก้ว ซึ่งลำตัวเป็นเกล็ด เป็นแก้ว องค์ที่เจ็ดพญานาคดำเสนสิริจันทรานาคราช หรือองค์ดำ เป็นโอรสของพญาศรีสัตนาคราช องค์ที่แปดพญายัสมันนาคราช เป็นพญานาค ยอดนักรบ และเป็นนักเวท ผู้เก่งกาจ องค์ที่เก้าพระขัตตศรีเทวานาคราช จริงๆแล้ว องค์นี้ไม่ได้เป็นพญานาคมาก่อน เป็นเทวดา อารักษ์ แผ่นดินเขมร นี่ก็เป็นตำนานพญานาคทั้ง9พระองค์นะคะ องค์ปู่ปาริจิตก็เป็นนิมิตของพระอาจารย์พล แล้วพระอาจารย์พลก็มาบอกลุงพลให้สร้างองค์ปู่ปาริจิตขึ้น ก็คุยกับช่างที่ปั้นพญานาค มีการออกแบบว่าหน้าตาเป็นอย่างไร สีเป็นยังไง จากนั้นก็เริ่มสร้างและมีการบอกบุญ ปรากฏว่าภายในวันเดียว ลุงพลได้เงินบริจาคมาสร้างองค์พญานาคล้านกว่าบาท จากแฟนคลับทั้งในและต่างประเทศ ก็สร้างมาจนเกือบจะเสร็จแล้วที่บ้านกกอก แล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับที่ดิน เพราะเป็นที่สาธารณะ และเป็นที่ที่ไม่สามารถไปสร้างสิ่งปลูกสร้างได้ เพราะมันก็จะทำให้ผิดกฎหมาย ก็เลยมีคำสั่งศาลให้จัดการองค์ปู่ปาริจิตออกไปจากพื้นที่ด้วยวิธีใดก็ตาม ลุงพลต้องเป็นผู้รับผิดชอบ ลุงพลก็มีสิทธิ์ที่จะทำได้เพียงสองอย่างคือ อย่างแรกก็ทุบทิ้ง คือทุบแล้วขนขึ้นรถ10 ล้อ เอาไปทิ้งออกนอกพื้นที่ อันที่สองก็คือ ย้าย ปรากฏว่าลุงพลตัดสินใจย้าย ถ้าทุบทิ้งมันง่าย แป๊บเดียวก็จบ จ้างช่างมาทุบ แต่ลุงพลได้บอกว่า
องค์ปู่ปาริจิตไม่ใช่ของแกคนเดียว เป็นของ FC ทุกคน แกก็เลยตัดสินใจย้าย ขนย้ายก็ใช้รถ10ล้อ รถพ่วง รถบรรทุก5คันด้วยกัน ก็ตัดองค์ปู่ปาริจิตออกเป็นท่อนๆ แล้วก็ย้ายไปอยู่ที่จำปาดง แล้วลุงพลก็ได้ซื้อที่เป็นของตัวเอง ซึ่งมีโฉนดถูกต้องตามกฎหมาย จากนั้นก็จะนำมาประกอบ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงประกอบ โชคดีมากๆ ถ้าหากองค์ปู่ปาริจิตสร้างเสร็จที่บ้านกกอก มีการลงสี ปิดทองเป็นที่เรียบร้อย มันก็จะยากขึ้น แต่ตอนนั้นก็ยังไม่ได้ลงสีอะไรเลย ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ ก็ตัดออกมา แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่จำปาดง ก็เหมือนกับว่าไปสร้างไว้ตรงนั้น แล้วย้ายมาไว้ตรงนี้ ที่ตรงนี้ก็เป็นที่ส่วนตัวของลุงพล ลุงพลก็เลยมีสิทธิ์ที่จะให้ใครเข้าก็ได้ ไม่ให้ใครเข้าก็ได้ ถ้าเป็นที่เก่า ลุงพลไม่มีสิทธิ์ที่จะไม่ให้ใครเข้า หรือให้ใครเข้า เพราะมันเป็นที่สาธารณะ ตอนนี้ก็อยู่ในกระบวนการจัดการสร้าง การบริหารจัดการของลุงพล อันนี้ก็เป็นเรื่องของลุงพล มันก็จะเหมือนหลวงพ่อโต องค์ใหญ่ ซึ่งสรพงษ์ชาตรีเป็นคนสร้างไว้ที่โคราช ก็คล้ายๆอย่างนั้น แล้วก็หลวงพ่อทวดที่อ่างทองหรือสิงห์บุรีที่อยู่ริมถนน ก็เป็นของเอกชนที่สร้าง การบริหารจัดการภายในทั้งหมด ก็จะเป็นของเจ้าของ จะทำเป็นร้านให้เช่า ขายของ หรือถ้าเป็นสิงห์บุรี หลวงปู่ทวด ก็ทำเป็นร้าน มีขายของฝาก ของกิน ก็ให้เช่า เงินก็เข้าของเจ้าของ ก็อยู่ที่การบริหารจัดการของลุงพล ว่าจะทำยังไง สิ่งที่ดีก็คือ ก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่ง เพราะว่าถ้าเราไปวานรนิวาสก็ห่างจากอำเภอนี้ 20 กิโล หาไม่ยาก ก็จะอยู่ริมถนน ก็มีคนที่อยู่บริเวณนั้น คนที่อยู่อุดรหรือสกลนคร ก็จะมากราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตที่นี่ เพราะแถวอีสานนั้น โดยเฉพาะอุดร สกลนคร นครพนม เป็นดินแดน แห่งองค์พญานาค คนที่นั่นก็จะนับถือบูชา ศรัทธา องค์พญานาคทั้งสิ้น อย่างน้อยก็รองรับนักท่องเที่ยว ซึ่งอยู่ในบริเวณใกล้เคียง หรือคนที่ศรัทธาจะไปจากกรุงเทพ ก็ถือโอกาสไปคำชะโนด แล้วก็เลยไป องค์ปู่ปาริจิต แล้วก็เลยไปสกลนคร ต่อไปนครพนม ซึ่งพระธาตุพนม เป็นสถานที่ ซึ่งข้างในพระธาตุเป็นช่องที่เชื่อมต่อกับแม่น้ำโขง เป็นที่ซึ่งพญานาคขึ้นลงตรงนี้ ที่พระธาตุพนม ก็ไม่มีอะไรที่จะเสียหายเลย บริหารจัดการดีๆ คนในพื้นที่ก็อาจจะมีอาชีพเพิ่มขึ้น อันนี้อยู่ที่ลุงพลว่าจะให้ชาวบ้านเข้ามาขายของไหม มาทำโอท็อป มาทำของกินขายไหม อันนี้สิทธิ์อยู่ที่ลุงพล ให้เสร็จเสียก่อน อันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของลุงพลคนเดียว ตอนนี้องค์ปู่ปาริจิตขึ้นโครงแล้ว ที่ผมได้ไปเห็นในวันนั้น ท่อนหัวก็ตั้งเรียบร้อยแล้ว ก็กำลังทำ ลุงพลบอกว่าค่อยๆเป็น ค่อยๆไป เพราะบางทีช่างก็มีไปทำที่อื่นบ้าง แล้วก็กลับมาทำตรงนี้ ก็ไม่ได้รีบร้อนอะไร แล้วลุงพลมาเป็นช่าง มาเป็นลูกมือด้วยตนเอง ผมคุยกับคนสนิทกับคนใกล้ชิดผมว่า ถ้าหากผมเป็นลุงพล ผมคงไม่มาทำงานกรรมกร คือมายืนคุมงานดีกว่าไหม แล้วมาไลฟ์สดก็ได้เงินแล้ว หรือขายของก็ได้เงินแล้ว ทำไมต้องมาลงมือเอง ตอนที่ผมไปเจอลุงพล เหงื่อเต็มตัวเลย เต็มเสื้อหมดเลย นั่นก็เป็นลุงพล ไม่ใช่ผมไงนะครับ ก็ถือว่าถึงจะมีรายได้มากแค่ไหน แกก็ทำตัวตามปกติ อันนี้คนที่ชอบเขาก็จะชอบ คนที่ชื่นชม แฟนคลับเขาก็จะรัก แต่คนเกลียดเขาก็จะด่า มันเป็นเรื่องปกติธรรมดา เท่านั้นเอง จะถูกจะผิดก็อยู่ที่ศาลตัดสิน ไม่มีใครรู้ แม้ศาลจะตัดสินมาแล้ว ก็ยังไม่มีใครรู้ความจริง เช่นกันว่า เรื่องราวมันเป็นยังไง เพราะมันไม่มีใครรู้ ไม่มีใครเห็น ตอนนี้ลุงพลก็บอกว่า คาดว่าในปีนี้คงจะเสร็จ แล้วเชิญผมไว้แล้ว เชิญปากเปล่า เชิญผมไปร่วมพิธีบวงสรวง เมื่อองค์ปู่ปาริจิตเสร็จ ถ้าผมมีบุญวาสนาก็อาจจะได้ไป ถ้าไม่ติดไปต่างประเทศ ไม่ติดงานสำคัญสำคัญ ไม่ติดในงานประชุม หลบไม่ได้ ผมก็จะไปนะครับ เพราะผมก็บูชาสายพญานาคอยู่แล้ว ผมก็เห็นหุ่นจำลองพญานาค เห็นแล้วก็ยิ่งใหญ่ สง่าจริงๆครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆของลุงพลนะคะ อย่างที่ท่านดร.กฤษบอกไว้ค่ะ ว่าคนชอบเขาก็ชอบ คนเกลียดเขาก็จะด่า มันเป็นเรื่องธรรมดา สัจธรรมของมนุษย์โลก ลุงพลถึงจะมีรายได้มากขนาดไหน แกก็ทำตัวตามปกติ ยังไปเป็นช่าง ทำงานเป็นกรรมกร ส่วนเรื่องคดีก็เป็นเรื่องของศาลท่านที่จะตัดสินนะคะ ขอบคุณแฟนคลับ FC และท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมในช่อง JURAPORN LET'S GO นะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณมากๆค่ะ